ขออาราธนาบารมีองค์พระคเนศ ประสิทธิ์ประสาทพรอำนวยพร ให้ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน มีความสุขความเจริญมีโชคใหญ่ลาภใหญ่ ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเทอญ เก้าพยากรณ์เป็นช่องที่จัดทำขึ้นด้วยความพึงพอใจความชื่นชอบความหลงใหลในการพยากรณ์ในการทำนายของผู้จัดทำและมีวัตถุประสงค์เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบและหากรับชมรับฟังแล้วถูกใจชื่นชอบมีความสุขได้รับความสนุกและความบันเทิงจากการทำนายและการพยากรณ์รบกวนฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการพยากรณ์การทำนายในครั้งต่อๆไปในโอกาสต่อๆไป สำหรับคนที่เกิดปีขาล ในปีนี้นะครับจะเป็นปีที่คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดจะมีโอกาสสมหวังสมปรารถนาได้ตามที่ต้องการแต่จะต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้อารมณ์การใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจในการพูดคุยในการกระทำสิ่งต่างๆจะมีโอกาสใจร้อนดื้อรั้นเอาแต่ใจหงุดหงิดง่ายจู้จี้ขี้บ่นจุกจิกสิ่งต่างๆทุกๆอย่างจะต้องได้ดังใจจะต้องเป็นไปตามที่ต้องการบางอย่างถ้ามากไปเยอะจนเกินไปก็จะนำมาซึ่งปัญหานำมาซึ่งความขัดแย้งและจะส่งผลให้มีโอกาสสูญเสียมากกว่าได้ด้านการงานคนที่ว่างงานคนที่ยังไม่มีงานทำปีนี้ถ้าต้องการที่จะได้งานต้องการทำงานจริงๆขอให้ตั้งใจมุ่งมั่นพยายามอย่างเต็มที่เต็มความสามารถจะต้องจริงจังทุ่มเทเพราะว่าจะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้รับการพิจารณารับเข้าทำงานตามที่ต้องการแต่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์เพราะจะทำให้เกิดปัญหาเกิดความไม่เข้าใจการทะเลาะวิวาทเกิดความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนโดยรอบตัวรอบกายก็ตามสำหรับคนที่ทำงานแล้วมีงานทำปีนี้จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหากมีการสอบแข่งขันมีการประเมินในเรื่องใดที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบของตนหรือที่ตนมีสิทธิ์ในการเข้าร่วมเข้าแข่งขันถ้าต้องการที่จะเข้าร่วมต้องการที่จะแข่งขันก็จะมีโอกาสประสบผลสำเร็จได้รับชัยชนะตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาแต่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งการขัดกันในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆกับบุคคลอื่นๆซึ่งอาจจะนำมาซึ่งปัญหาและข้อพิพาทต่างๆได้และจะทำให้ส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ ด้านการเงิน ปีนี้สถานะสภาวะทางการเงินจะค่อนข้างรัดตัวไม่คล่องตัวจะมีกินมีใช้มีจ่ายมีเก็บมีออมพอประมาณพอตัวหากบริหารจัดการได้ไม่ดีไม่ถูกต้องก็อาจจะมีปัญหาติดขัดขัดสนขึ้นมาได้และอาจจะรุนแรงถึงขั้นพบกับวิกฤตทางการเงินต้องไปกู้หนี้ยืมสินไปกู้ยืมหยิบยืมเงินจากบุคคลอื่นหรือจากสถาบันทางการเงินนอกจากนี้จะมีโอกาสที่จะต้องใช้จ่ายเงินเสียเงินไปกับการช่วยเหลือคนอื่นไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกหลานญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายลูกน้องบริวารคนโดยรอบตัวรอบกายคนใกล้ตัวและไกลตัวทั้งที่เต็มใจและไม่เต็มใจดังนั้นจะต้องรู้จักประหยัดมัธยัสถ์รู้จักเก็บรู้จักออมเก็บให้มากออมให้มากใช้จ่ายให้น้อยค่าใช้จ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นลดได้ต้องลดหยุดได้ต้องหยุดเลิกได้ก็ควรทำด้านความรักคนที่โสดคนที่ยังไม่มีคู่รักคนรักคนพูดคนคุยปีนี้ถ้าหากคิดหวังอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆต้องการมีคนพูดคนคุยก็จะมีโอกาสสมหวังดังใจได้ตามที่ต้องการนะครับโดยเฉพาะถ้าคนที่หมายตาไว้มีลักษณะมีบุคลิกเป็นคนเรียบร้อยอบอุ่นชอบดูแลใส่ใจเอาใจใส่คนอื่นๆก็จะยิ่งมีโอกาสประสบผลสำเร็จมากขึ้นเพิ่มขึ้นสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักคนพูดคนคุยคนคบหาศึกษาดูใจอยู่แล้วปีนี้จะเป็นปีที่มีความสุขสมหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์ปัญหาอุปสรรคต่างๆก็จะสามารถจัดการแก้ไขได้เป็นอย่างดีมีประสิทธิภาพไม่มีอะไรที่ร้ายแรงให้ต้องวิตกกังวลจะเป็นปีที่มีโอกาสได้ดูแลเอาใจใส่ห่วงใยซึ่งกันและกันมากขึ้นมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้นในส่วนคนที่ต้องการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ก็จะได้พัฒนาตามที่ต้องการตามที่คาดหวังส่วนคนที่ต้องการมีลูกในปีนี้ก็จะมีโอกาสสมหวังได้ดังใจนะครับและเพื่อเป็นการเพิ่มความเป็นมงคลให้แก่ชีวิตสิ่งที่ดีที่สุดหนทางที่ดีที่สุดก็คือการถือศีลการสวดมนต์ภาวนาการนั่งสมาธิเจริญสตินอกจากนี้แนะนำว่าควรหาเวลาไปไหว้พระประจำวันเกิดหรือประจำราศีของตนโดยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์และคนราศีสิงห์ซึ่งมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไปไหว้พระปางถวายเนตรซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนโดยลืมพระเนตรหรือดวงตาทั้งสองข้างพระหัตถ์หรือมือประสานกันไว้ที่หน้าตักโดยมือขวาจะซ้อนทับเหลื่อมอยู่บนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์และคนราศีกรกฎซึ่งมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางห้ามญาติคำว่าญาติจะเป็นคำเดียวกับคำว่าญาติพี่น้ององค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนโดยยกพระหัตถ์หรือมือข้างขวาขึ้นมาเสมออกเพียงข้างเดียวสำหรับคนที่เกิดวันอังคารคนราศีเมษและคนราศีพิจิกซึ่งมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางสายญาติซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านอนตะแคงขวาหลับพระเนตรหรือหลับตา พระเศียรหรือศีรษะหนุนหมอน พระหัตถ์หรือมือซ้ายทาบไปตามร่างกาย ส่วนมือขวาจะวางหงายอยู่ข้างหมอน สำหรับคนที่เกิดวันพุธ คนราศีมิถุนหรือเมถุน และคนราศีกันย์ ซึ่งมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางอุ้มบาท ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะประคองถือบาตรไว้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนราศีมีน และคนราศีธนู ซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางสมาธิ องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้าง วางหงายซ้อนกัน อยู่บนพระเพลาหรือตัก โดยมือขวาจะวางทับบนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ คนราศีพฤษภ และคนราศีตุล ซึ่งมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางลำพึง ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะยกประสานขึ้นที่พระอุระหรืออก โดยมือขวาจะวางซ้อนทับบนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์และคนราศีมังกร ซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางนาคปรก องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะวางหงายซ้อนกัน อยู่บนพระเพลาหรือตัก โดยมือขวาวางทับบนมือซ้าย เช่นเดียวกับพระพุทธรูปปางสมาธิ แต่ว่าจะมีพญานาคราชขดร่างเป็นวงกลม ซ้อนทับกันไปเรื่อยๆ จนเป็นพุทธบัลลังก์และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียรหรือศีรษะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน และคนราศีกุม ซึ่งมีพระราหูเป็นเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางป่าเลไล องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งบนก้อนหิน เท้าทั้งสองข้างจะวางอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ซ้ายหรือมือซ้ายจะวางคว่ำบนเข่าซ้าย พระหัตถ์ขวาหรือมือขวาจะวางหงายบนเข่าขวา โดยมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำไว้ และมีลิงถือรวงผึ้งถวาย นอกจากนี้นะครับ เคล็ดลับในการแก้เคล็ดสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านต่างๆ ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องการงาน ให้ไปทำงานเป็นอาสาสมัคร เป็นจิตอาสา ไปออกแรง ล้างห้องน้ำ ขัดส้วมวัด กวาดลานวัด ไปร่วมงาน ไปร่วมทำ ไปร่วมกิจกรรม ไปทำบุญในพิธีล้างป่าช้า เป็นต้น ให้ทำงานใช้แรง เพื่อสังคม เพื่อสาธารณะ เพื่อกุศล เพื่อคนอื่นก่อน แล้วถึงจะมีโอกาสได้ทำงานเพื่อตนเอง สำหรับผู้ที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงิน ให้ไปบริจาคเงิน สิ่งของ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม เครื่องมือเครื่องใช้ ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ยากจน บริจาคเงิน ให้แก่ผู้ป่วยที่ยากไร้ ตามโรงพยาบาล บริจาคโลงศพให้แก่ผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ยากจน เป็นต้น เช่นเดียวกัน หลักการเดียวกัน ก็คือการบริจาคเงิน การให้ทรัพย์สิน เพื่อสังคม เพื่อสาธารณะ เพื่อการกุศล เพื่อคนอื่นก่อน แล้วก็จะทำให้เรามีโอกาสได้รับเงิน ได้ใช้เงิน เพื่อตนเอง เพื่อประโยชน์ของตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านความรัก ให้บริจาคเงิน ให้แก่เด็กกำพร้า รับเลี้ยงดู ดูแล ส่งเสียค่าใช้จ่าย ให้แก่เด็กกำพร้า ทำสังฆทาน โดยถวายของเป็นคู่ ช่วงเข้าพรรษา ก็ไปถวายหลอดไฟคู่ เทียนพรรษาคู่ ไปปล่อยนกปล่อยปลา ไปไถ่ชีวิตสัตว์แบบเป็นคู่ ปลาคู่นกคู่ วัวคู่ ควายคู่ เป็นต้น สำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพ ให้ไปบริจาคเงิน ให้กับเด็กพิการ ผู้พิการ ผู้พิการซ้ำซ้อน ไปบริจาคเลือด ไปบริจาคร่างกาย บริจาคอวัยวะเมื่อเสียชีวิต บริจาคเงิน บริจาคเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ ไปร่วมบริจาค ไปไถ่ชีวิตสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลา เป็นต้น สุดท้ายนะครับ ขอให้เราทำดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้สงบ ให้บริสุทธิ์ เชื่อได้เลยว่าหากทำได้ ชีวิตของเรานั้นจะได้รับได้พบกับสิ่งดีๆแน่นอน